และจำเอาไว้ด้วยนะ ที่โรงเรียนกัลยาวิทยาของเราเนี่ยไม่มีข้อยกเว้นเรื่องกฎระเบียบ ใครทำผิด ก็ต้องโดนลงโทษอย่างทัดเทียม ยิ่งเป็นครูอาจารย์ต้องยิ่งโดนหนัก เพื่อที่เด็กๆจะได้ไม่เอาเป็นเยี่ยงอย่าง เข้าใจไหม
เข้าใจครับ
ใช่ครับ
แล้วต่อไปเนี้ยผอ.ขอเลยนะ อย่าทำแบบนี้ในโรงเรียนอีก ชกต่อยกันเพราะเรื่องผู้หญิงในโรงเรียนเนี่ยมันสมควรแล้วเหรอ ลงโทษแค่นี้ ถือเป็นสถานเบาแล้วนะ เอาเวลาหนึ่งสัปดาห์นี้ไปทบทวนตัวเองด้วย ไปได้แล้ว เดี๋ยว นั่งลงก่อน เมื่อกี้ฉันลงโทษพวกเธอในฐานะผอ.แต่ตอนนี้ฉันจะลงโทษพวกเธอในฐานะแม่ เป็นบ้าอะไรกันฮะทะเลาะกันเรื่องผู้หญิงเนี่ย ผู้หญิงบ้าๆคนนี้คนเดียวอ่ะสองคนจะมีปัญหากันได้ยังไง มาเป็นเพื่อนกันตั้งสิบปีจะมีปัญหาเขาผู้หญิงคนนี้คนเดียวเหรอ สองคนรีบเคลียร์กันเลยนะ เอามือมา ใช่เหรอ
อุ๊ย แม่
ถ้าเจ็บวันหลังไม่ต้องทำอีก ส่วนแกต้องโดนสองครั้ง
อุ๊ย ไทม์ กูขอโทษนะเว้ย
ขอโทษเรื่องอะไรวะ
ก็ที่กูพูดไม่ดีกับมึง แล้วก็ต่อยกับมึงไง กูขอโทษนะเว้ย จริงอย่างที่แม่บอก กูกับมึงคบกันมาเป็นสิบปีอะ อย่ามาท้ออะไรด้วยเรื่องแค่นี้เลย
สำหรับมึงอ่ะ อาจจะเรื่องแค่นี้นะเว้ย แต่สำหรับกูเรื่องขวัญเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดในชีวิตของกูเว้ย ถ้ามึงไม่ได้จริงจังอ่ะ ก็อย่ามาทำเล่นๆ
ก็ได้ ถ้ามึงจะยัดเยียดให้กูคิดอะไรกับครูขวัญนะ กูคิดก็ได้ หลังจากนี้กูจะจีบครูขวัญให้มึงดู แล้วมึงยังมาหาว่ากูแทงข้างหลังมึงอีกแล้วกัน
ก็ถ้ามึงคิดว่ามึงจีบครูขวัญติดอ่ะ ก็ลองดู แต่กูขอเตือนมึงไว้ก่อนนะ จีบขวัญน่ะมันไม่ได้ง่ายอย่างที่มึงคิดนะเว้ย แล้วมันก็ไม่ได้สวยงาม อย่างที่มึงเห็นด้วย กูอยากให้มึงเตรียมใจไว้ แล้วมึงรับมือให้ได้แล้วกัน
ทันที่หัวใจ แหลกสลายไม่มีเหลือ เหมือนคนละเลือนงองม อดทน อ้อนวอนขอให้ความรักนั้น สวยงามเหมือนก่อนดังนิทานก่อนนอน ที่หลอกว่ารักแท้ในละครคือเรื่องจริง